อีหล่าเตรียมตัวไปบรรณาเกนบ่ลูก ฮะ
โอ้เอาเอา
บ่เอาเอาดอก นะ นะ
ฮะ เอปอนนั่น
ไปใส่ก็ลูกอีหล่าสิไปบรรณาเกน
ยะ
ไปเอากระเป๋าไป
ยะ
เอากระเป๋ามา
ไหน
Jag putter den inni der, Elina. Ja. Elina setter den inni sekken.
น่ะ มาใส่เสื้อแจ็คเก็ต อ๋อเอาเอายกเกิดใส่ในกระเป๋าก็ลูก เอาใส่ไว้แล้วก็รูดซิป
Nå må du lukke da, Elina.
ฮะ
Nå må du lukke sekken da, putte den inn, og så må du lukke. Sånn, ja. Flink. Nå er du flink. Sånn.
เน
ราชาใต้ โอ้ยเลโก้สัตว์เต็มเฮียนเลย เอลิน่า น่ะ มาถือเอากระเป๋า
อืมป้าบ้าป้าบ้ามามา
อืม บ้าบ้าบ้ามา
ยะ เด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 
เฮ็ดจั่งใดกว่า
เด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 
เอ้ยแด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  ไปไป เราเรียกมาแม่สิได้เมียนเฮียนอีกแล้ว อีหล่าไปบรรณาเกนบ่ลูก
อืม
สวัสดีค่ะ
จ้า
ยกมือขึ้นสูงๆลูก จ้าไหม
จ้า
ให้แบบพ่อน้ำ
ไฮ
ให้ไหมบ่เห็น ให้แบบพ่อน้ำ
ไฮ
สวัสดีค่ะแบบแม่งามๆ
จ้า
Der. Var det.
ไป
Se, der kommer det noen. Der. Mm. Mm.
กราบสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนจ้าเมื่อวานหายหน้าหายตาไปเนอกจากพี่น้องเพราะว่าสาวแหล่ข้าไปเรียนเนาะ แล้วก็มื้อนี้สาวแหล่ก็ไปเรียนคือกันจ้า พอเรียนเสร็จก็เลยเฝ้าอ่า อัดคลิปวิดีโอ โพสต์ลงให้อ่าพี่น้องได้ชมเนาะจ้ะพี่น้องและอีกอย่างหนึ่งสาวแหล่มีข่าวดีนั่นก็คือว่าเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋า ไปถึงมือแอดมินเรียบร้อยแล้วจ้ะพร้อมส่งแล้วเนาะแต่ว่า เห็นแอดมินโทรมาบอกว่าต้องถ่ายอีกมือนึง เพราะว่าแอดมินกำลัง โทรสั่งอันไหนเขาเอิ่นว่าอหย่างกับพี่น้องโทรกำลังโทรสั่งไอ้ ถุงแม่พี่น้อง ก็เอิ่นถุงได้เนาะ ถุงที่จะแพ็ค เสื้อผ้าถุงที่จะเอาใส่เสื้อผ้าแล้วก็ใส่กระเป๋าส่งไปให้ เอฟ ซี เนาะจ้ะเพราะว่ามันหลายเนาะ แล้วก็สาวแหล่ก็ต้องกราบขอโทษนำด้วยจ้ะเพราะว่า กระเป๋าน่ะ มันบ่ได้ตามครบคน เพราะว่ากระเป๋าน่ะขาดตลาดจ้ะกระเป๋าผ้าขาดตลาดเนาะ ก็เลย สาวแหล่ก็เลยบอกกับแอดมินว่าค่าสั่นก็ ให้เสื้อเพิ่นไปแทนกระเป๋าเอา เอฟ ซี ก็อย่า <laughs> อย่าว่าให้สาวแหล่เด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่ากระเป๋าผ้ามันขาดตลาดเนาะกระเป๋าผ้ากระเป๋าลดโลกร้อนเนาะ บางท่านอาจจะได้อยู่ แต่บางท่านอาจจะได้เป็นเสื้อแทนเนาะเพราะว่ามันได้แค่สิบใบเนาะ แล้วก็มื้อนี้สาวแหล่ก็อ่า มีนายแบบ <laughs> นายแบบมาใส่เสื้อ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำจากนายแบบนั่นก็คือลูกชายของสาวแหล่เองพี่น้อง ลูกชายคนโตของสาวแหล่เนาะ เพราะว่าอ่าลูกชายบอกว่าอยากได้เสื้อนำสาวแหล่ก็เลยเอาให้ลูกนำแล้วก็บอกลูกว่าให้ ถ่ายแล้วก็ส่งมาให้แม่นำแม่สิได้เอาลง YouTube เนาะก็ได้บอกลูกชายละ แล้วก็เอ่อมื้อนี้สาวแหล่พอลงคลิปเสร็จ ก็สิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งเห็ดเนาะตามสัญญาไว้ว่า อาทิตย์นี้หิมะมันเริ่มละลายแล้วเพราะว่าฝนมันตก อากาศบ่ติดลบหิมะเลยละลายแต่ว่าก็ยังเหลืออยู่จ้ะพี่น้องมันก็บ่ละลายเบิดเนาะเดี๋ยวสาวแหล่สิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งเห็ดหาได้เนาะพี่น้องหาโชคดีหาหมาน หาได้ส่งไปให้ เอฟ ซี ซิมอีกอยู่ไทยแต่ว่าคลิปเก็บเห็ดนะคลิปไปหาเลาะเบิ่งเห็ดนะสาวแหล่สิได้ลงมื้ออื่นนะจ้ะพี่น้องเพราะว่าคันสิเอามาลงมื้อนี้มันก็สิค่ำเนาะ สาวแหล่ก็เลยสิอัดคลิปไว้มื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นสาวแหล่ถึงจะโพสต์ลงนะจ้ะเว้าโดนแล้วเฮามาเบิ่งอ่าของที่ไปถึงมือแอดมินกันเลยจ้ะพี่น้องแล้วก็มาดูนายแบบกันเลยเนาะ ว่าลูกชายสิหน้าตาเป็นจังได
เอฟ ซี ทุกท่านคะ อีกสองวันแอดมินจะจัดส่งให้นะคะ รออีกสองวันนะคะ กำลังรวบรวมรายชื่ออยู่นะคะ สองวันนะคะ
เป็นจังไดจ้าพี่น้อง เอ่อหน้าตานายแบบ <laughs> เนี่ยจ้าลูกชายคนใหญ่ของสาวแหล่ ก็จบคลิปนี้สาวแล้วขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เพราะว่าสิฟ้าวไปเก็บเห็ดจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ